คุณเคยมีปัญหาในการล้างแปรงไหมครับ ไม่ว่าเวลาที่เราใช้แปรงทาเนยที่พิมพ์ หรือว่าใช้แปรงทาน้ำเชื่อมบนหน้าขนมของเรานะครับ แปรงนะครับของเราจะทำความสะอาดล้างยากเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าเป็นคราบความหวานหรือคราบไขมันต่างๆ ผมมีเทคนิคในการล้างแปรงง่ายๆมาฝากครับ เราใช้แปรงที่เลอะคราบความหวานหรือคราบไขมันนะครับ ลงไปในน้ำร้อนครับ น้ำร้อนจะช่วยให้คราบไขมัน หรือคราบความหวานหลุดออกได้ง่าย หลังจากนั้นค่อยใช้ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งเพื่อขจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกนะครับ แค่นี้ก็สะอาดแล้วนะครับ ไม่มีกลิ่นตกค้างด้วยนะครับ แต่เวลาที่เราจะให้แปรงของเราเนี่ยแห้งก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราไปเก็บตอนนี้เลยเนี่ยในที่ที่อับชื้นนะครับเขาก็อาจจะขึ้นราเป็นจุดๆๆนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าเวลาหลังที่จากคุณเนี่ยอบขนมเสร็จนะครับ คิดออกไหมครับว่าเรายังมีความร้อนที่อยู่ในตู้ขนมอยู่นะครับ เราใส่แปรงของเราเนี่ยครับเข้าไปในตู้ขนมเลยครับ แล้วเราก็ปิดเขาค้างไว้อย่างเงี้ยครับสักชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนะครับ แปรงก็จะค่อยๆแห้งดี แล้วก็จะไม่เกิดคราบเชื้อราครับ